ต้องระวังด้วย มันจะไหม้หลังคา โอ้โคตรสวยอ่ะ
สวยมาก เอาน้ำใส่นี่ เอาแก้วนี้
การเกี่ยวส่วนบุคคลนะ
ก็แล้วแต่
จะใช้วิจารณญาณ
ใช่มัน
จักรยานนะ
เนี่ยพาพี่หมูมาเป็นคนแรกแล้วเนี่ย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม JN Chai อารมณ์ดีนะครับวันนี้เราจะมาอารมณ์ดีกับพี่หมูเอนะครับผมแล้วก็อายุงนะครับ นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในกระต๊อบกลางป่าเลยนะครับบรรยากาศเนี่ยดีมากเดี๋ยวเราจะมา
ดีมากดีมากดีมาก
กินกาแฟแล้วก็พูดคุยกันเลยนะครับนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะพูดคุยอะไรกันนะหรือว่าสนุกสนานกันแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปเรากินกาแฟก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้กับเราด้วยนะครับท่านผู้ชมไป
ใช่
let's go
ไป สวยมากพี่ยง
อืม
สวยไหม
สวยสวย
เราอายุนี่สุดยอด
เหมือนโมเดิร์นเลยอ่ะ พี่ยง โอ้โห
สวยจริง
เนี่ยถ้าเขาเนี่ยถ้าทำแบบ
ไอ้ขึ้นตรงนี้ไง
อ๋อจะเอาบันไดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมีตะเกียงด้วย
ใช่เกียร์ เนี่ยพาพี่หมูมาเป็นคนแรกแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่หมูก็จะก่อไฟใช่ไหม
ใช่พี่
เอาง่ายๆเลยพี่
เดี๋ยววันนี้เราจะกินกาแฟ
พี่จะ
ต้อนรับขึ้นกระต๊อบใหม่ของอายุงกันนะท่านผู้ชม
กระต๊อบใหม่อ่ะใช่
เอาแล้ว
ใหม่บ้านใหม่ก็ได้นะ
เอา แล้วเรามีอะไรต้มไหมเนี่ย
หม้อ
หม้อ มีหม้อป่ะ
เหมาะ
มี หม้อ
นี่
หม้อมี
หม้อมีนะโอเค ก่อไฟ
หม้อไม่มีก็ไม้ไผ่
โอ้ สุดยอด
เพราะว่าพี่หมูของเราเนี่ยมันมีเวลาไม่ค่อยเยอะอย่างพวกเรานะทุกคนนะ
ก่อไฟติดไปที่เรียบร้อยแล้วเจนชัย
มันก็จะเกินไป
โอ้ก่อไฟติดง่ายมากเลย
ระดับ professional แล้ว
โอ้ตอแข็งแรงมากเลยอายุง สุดยอดเลยว่ะ
แข็งแรงดิ
แข็งแรงมาก
เราเอาไปอยู่ได้อะ
พี่ยุงถ้าเราทำมาเป็นตะขอไม้ไผ่น่ะขอย้อยมาเงี้ยได้เลย
ได้ดิ
ใช่ก็คือเราทำเป็นหูอ่ะ
อ่าใช่
ก็คือเราไม่ต้องให้มันล้ม นี่พี่ยุงไม่ถุงก็ไม่เอามา
อืมหรือมีดออกมา
ลืมมามีด
ก็จริง
สวยมาก บรรยากาศน่านอนมาก นี่พี่ยุงเนาะไม่ต้อง เอาน้ำใส่นี่ เอาแก้วเนี้ย ได้แต่ละ เดี๋ยวไปดู มีนวดก็ไม่มี สวยมากเลยตรงนี้
มาเดินมาระหว่างทางก็ไกลมากๆเลย
แต่ของผมไม่ได้ถ่าย
เนี่ยต้องมาทำความสะอาด ทำให้มันดูน่าอยู่นะ
โอ้ยแต่ว่าถ้ามันอยู่ได้ถึงนี้เนี่ยบรรยากาศเงียบกริบเลยนะ
จะจับนะ
นี่แหละ เวลาเราอยู่ในป่ามันจะสงบอย่างนี้แหละนะพี่มุ้ยนะ
จับขวดนะ ใช่
ไม่ต้องไปพบปะกับคนอื่น
แล้วเราสีแดง
มันคมมากเลยนะเนี่ยเอาไม้ไผ่ตัดแล้วนะโยม
อ๋อ
ใช่มาคมดิ
มันคมมากเลยนะไอ้ตรงเนี้ย
โอ้โห
เมื่อกี้เอาไม้ไผ่ตัดเอา
ใช่
เนี่ย
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็
กินด้วยกันเอาก่อนดีก่อนละ
จะเทียบนู่นนั่นแหละ น้ำนี่ก็กินได้นะน้ำกินได้
แล้วน้ำเปรี้ยวไม่เปิดนะ
น้ำแร่มาจากธรรมชาติ
แก้วอาจารย์
นี่มันมีแล้ว
สุดยอด
แก้วใบเล็ก
โอ้
มานั่งกินบนบ้านดิไปนั่งกินตรงนั้นไม่มันสนุกที่ไหนแล้ว
สุดยอด ใช่
สงสัย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยของเรามันมีตัวบ้านมีตัวขึ้นมา
ใช่
ครบทุกอย่าง
ขอนอนสักคืนได้ไหม
ได้นอน
นอนคืนนะถ้ามีโอกาสโอ้โห
ใช่
มีขนมด้วย
ถ้ามีโอกาสจะมานอนนี่นะพี่ยุงนะ
กระต๊อบผมอ่ะเวลาผมทำอ่ะผมไม่เคยห่วงใครยูทูบเบอร์คนไหนจะมาถ่ายได้ทั้งนั้นแหละ ใครจะเจออะไรก็เจอคนที่เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ <laughs> ก็แล้วแต่เลย
เจอ เจอแน่ๆคือยุง
ยุงเจอแน่ๆ
ยุงเยอะ
<laughs> แต่
ยุงนี่เจอแน่ๆเลย
เรื่องอย่างอื่นก็แล้วแต่ใครที่ดวงดีก็ดีดวงไม่ดีก็ไม่ดี
เออ
ใช่
ในป่าใช่ไหมพี่โม
ใช่เวลาเรามาเราอย่าไปลบหลู่เขา
ใช่
พอเราลบหลู่ปุ๊บเรียบร้อย
มันโดนบ้าก็ คนไม่สะสอนรุนแรงอะไรมากหรอก เล็กๆน้อยๆ
น่าจะร้อนแล้วมั้งนะ
มันจะคว่ำเราดิ
โอ้แต่ชอบว่าหมวดที่มวย
ชอบจริง
ใช่เร็วๆ
สวยนะ
สวยจริง
แล้วมันจะคว่ำก่อน
นี่พวกผมซื้อหมูเอ๋นะมันแหละหมูเอ๋จะซื้อมา
อ่ะ
โอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลย
บรรยากาศดีจริงเลยลองมานอนที่เย็นจะมีเสียตัวนั้นร้องโอ้โห
อ่ะ
จริง
สนุก
เสียงใคร เสียงใครร้องพี่ยง
ไอ้จักรจ้าอะไรนั่นแหละ
นะ เสียงกุมารไม่เอานะ
เสียกูมาไหมอ่ะ
<laughs>
กระต๊อบเนี่ยฮะ
ไม่มีกุมารนะ
ไม่มันก็ ไม่แน่
เหรอ
คนที่มาแล้วก็เจอก็อาจจะมีคนที่ไม่เจอก็ไม่เจอนะ
อืม อืม
เป็นการเจอส่วนบุคคลนะ
ก็แล้วแต่
นะโปรดใช้วิจารณญาณ
ใช่มัน
จักรยานนะ
<laughs> เออ
บางทีมันก็อาจจะมีได้ต้องโปรดใช้แล้วก็ไม่โปรดใช้ จริงไหมหมู
ใช่ครับ
โอ้โห โคตรได้อ่ะ
ว้าว สุดยอดมาก ฟินมากนะ บรรยากาศหน้าแบบ อุ๊ยวันหลังเราเอาหมูกระทะมานั่งกินดีกว่ามั้งเปลี่ยน
โอ้มัน
ใช่
บรรยากาศ
สนุกนะ
ไม่
สนุก
เราย่างหมูย่างเนี่ยแล้วหมูกระทะมาตั้งดีกว่ามั้ง
เออ
สักชุดหนึ่ง
แต่ว่า ปัญหาคือว่ามัน
<laughs> แบกเตามา
จะไปหาหมู่ที่ไหนกันนั่นแหละ
หมูกระทะ
ยูทูบเบอร์ยี่กำลัง แล่นๆอยู่ด้วย ก็ว่ายูทูบเบอร์มีตังค์อะยะ
ไม่
ซื้อหมู
ถ้าคลิปนี้คนดูถึงล้านวิวนะผมจะเอาหมูกระทะมานั่งกินนะโอเคป่ะ
ล้านหนึ่งนี่อย่าไปพูด
<laughs>
เอาหลักหมื่นก่อน เอาหลักหมื่นก่อน
เออ
ช่วงนี้จะซื้อหมูสักโลหนึ่งมา กินในป่านะโอ้โหอย่าคิดหนักเลย
ใช่ป่ะ
คิดหนักกว่าคิดเลข
อืม
มันก็คนเรามันก็ต้องอย่างนี้แหละเจ๊มันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้าง
ใช่
ลงน้ำก็ไม่ดี
โอ้ย
เออมีขนมด้วย
เนี่ย ขนมด้วย
คนละห่อคนละห่อ
สุดยอดมาก
อ่า
คือคนเรามันทำคลิปออกมานึกภาพออกไปเวลาเราดูเข้าไปนานๆก็น่าเบื่อ
อ่า
เราก็เลิกดูเป็นระยะระยะ พอมันมีข่าวที่น่าสนใจขึ้นมาเราก็กลับเข้าไปดูอีก
อืม
ดูพี่เจี๊ยบแบบโพพี่นู่นนี่มันก็ดูนานๆก็น่าเบื่อ
อืม อืม
มันก็ดูเปลี่ยนดูอย่างอื่นบ้างเนี่ย
มาดูอายุกับหมูเอกับเจนชัยบ้างนะ
<laughs> ดูอายุมามูเอบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ ถ้าเบื่อช่องใหญ่ๆก็มาดูช่องเล็กๆของเราบ้างนะ
อย่างมันก็เป็นอย่างเงี้ยจริงๆนะพี่หมู
อืม อืม หอมมากเลยนะพี่ยุง
อืม
มันหอม หอมมากเลย กินกับกาแฟนี่คือเข้ากันมากเลยนะ
มันก็ เข้ากัน <laughs> เดี๋ยวก็
<laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรกิน
<laughs> มัน ใช่มันก็ไม่100% นะ
<laughs>
50-50 อะ
อืม นานๆเราจะได้มาเล่นกับพี่ยุงนะครับทุกคนนะตอนนี้
ใช่ครับ
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนก็
พี่หมูให้ไปนานมากเลย
ใช่
เรื่อง
ก็บางผมไม่ค่อยมีเวลานะพี่ ก็อย่างนั้นแหละตามนั้นแหละ
ก่อน มีผลไม้
ผมละไม้
อืม
อันนี้คือพี่ยุงกับพี่ใหญ่นะก็ต้องให้นั่งสูงๆนะทุกคนเนี่ยพี่ใหญ่สุดละในบรรดา
มันก็ไม่ใช่หรอกมันมีที่นั่งเยอะแยะไม่นั่งกันนะ
ยูทูบเบอร์นี่นะ <laughs> ตรงนี้มันสว่างไง
<laughs>
เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆยุงกัด
อ่า
เนี่ยต้นอะไรต้นฝางนะเนี่ยต้นฝางกินได้
อืม
เนี่ยนะต้นฝาง
นู่นแหละต้นใหญ่เหรอ
นี่ต้นหนามๆเนี่ยเห็นไหมใกล้ๆ
อ๋อ เนี่ย
นี่คือเป็น พวกแม่ลูกอ่อนที่คลอดลูกใหม่ที่ว่าไม่มีน้ำนมอ่ะ
อืม
สามารถกินได้ก็คือเราเอาแกนเขามาต้ม
อืม อืมอืม
น้ำของเขาจะออกสีชมพูออกสีชมพูออกสีแดงๆเนี่ยแก่นฝางก็คือสามารถ กินได้นะครับคิดว่า แม่ลูกอ่อนนะครับที่ว่าคลอดลูกแล้วไม่มีนมนะครับก็คือสามารถกินได้
อืม
พวกเนี้ยเนี่ย
สัพพตา
ต้นน้ำหนาม ใช่ นี่แหละต้นหนามต้นฝางก็เรียกต้นฝาง
นุ้ยเองเนี่ยเขารู้สมุนไพรเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เยอะเพราะเขาตัวร้อนในป่าเก่งมาก
ไอ้ต้นที่ขี่ผ่านมานะกินได้นะที่ว่าต้นนะไม่กินกันเหรอถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่หมดไปแล้วนะ
นะ
ถ้าเป็นแถวบ้านผมหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
หมดละ
อืม
<laughs> ทนไม่ทันแล้วไม่ยุ่งบอกไม่ทันแล้ว
<laughs> มันหมดไปตั้งนานแล้ว
สงสัยหิวรอเรานานเกินหิวไง ตอนนั้นจิตใจจะมา
จริงๆก็
ก่อนจะมารถยางรั่วอีกโอ้โหเป็นอะไรที่แบบอันนี้มากเลยนะพี่ยุง
ใช่ ใช่ทรหด
ตอนเราอดทนมากเราต้องแบบมีความพยายามที่จะมาหาพี่ยุงนะ
ใช่ เพราะว่าบ้านอายุเนี่ยไกลกับบ้านเรามากนะอาจารย์นะ ไปกินกาแฟแล้วก็รับบรรยากาศแบบ เย็นๆเย็นๆบรรยากาศกลางป่าอย่างเงี้ยมันต้องแบบชิว
คือเราสูด อากาศเนี่ยมันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ไงที่แบบต้นไม้เขาคายแก๊สคายอันนี้ออกมาแก๊สที่บริสุทธิ์ก็เรียกแก๊ส
ๆ ใช่
เนี่ย
อะไรไม่รู้
ถ้าพี่มีเวลาเต็มที่นะ จะพาพี่เดินเข้าไปที่ป่าใหญ่แล้วก็กลับมานอนที่ห้างหรือว่าที่พักอย่างเงี้ย
เหรอ คือถ้าเราเดินไปลึกเราก็มีที่พักอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ป่าใหญ่ไม่มีที่พัก
อ๋อคือเราไม่
อืม
ป่าใหญ่คือทานที่พักไม่ได้ไง
อืม
ตัดไม้อยู่ต้นเนี่ยพี่หมูไปเจอผมก็จับเอาอีก
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> เพื่อการจับกันซะแล้ว <laughs> หน้าที่เว้ยหน้าที่
นาทีนาที
ต้องเข้าใจ
เป็นอะไรที่
เออได้
หน้าที่
คือเราเป็นทหารเราใจดีอยู่แล้ว
ใช่
นะ ทหารพวกข้าราชการพวกเราใจดีอยู่แล้วคงเป็นทหารไทยนะ
ใช่
ข้าราชการไทยคือใจดีหมดแล้วทุกคน
แต่ถ้ามันเกินความจำเป็นมันก็ <laughs> โดน
<laughs> คือเราก็อารมณ์มารวยให้เขา
เออ
นะ รถนะมันใช้เวลานานแต่ระยะการ1
อืม
ชั่วโมงก็1 กิโลก็น่าจะนาน
อืม
นาน
ใช่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะว่าปันป่าไปเนี่ย
แต่แต่ป่าแถวเนี่ยถ้าผมเดินคนเดียวนะ
อืม
เดินแบบ เดินคนเดียวจริงๆนะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยผมละทวยเกินหมดนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริง
<laughs>
ผมเดินทั้งวันอะผมไม่ค่อยได้หยุดพักอะนะ
ใช่อายุเนี่ยเดินไม่หยุดเลย
ใช่เป็นจริง
ผมเดินไม่ค่อยหยุดหรอก
ขนาดพาเราไปขึ้นเขาแล้วโคตรเหนื่อยเลยนะ
โอ้โหแกเดินเดินไม่หยุดเลยอะ
อืม
เพราะว่าการเดินเมื่อเราได้อยู่ในป่านานๆแล้วมัน ข้ามันไปอย่างนั้นแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
มันเดินแบบ เดินไปหยุดไปมันเดินไม่สะดวก
อืม
ยี่เดินเดินไปถ่ายไปเนี่ยโอ้โหโคตรน่ารำคาญเลย
โอ้โหไฟเราลุกมากเลย
อืมมันไม่ได้ไล่ยุง
ไม่ใช่น่าจะมีอะไรยากเนาะ
เออ น่าจะมีอะไรย่างแล้วก็ต้องระวังด้วย มันจะไหม้หลังคา
ได้สวยสวย
โอ้โคตรสวยอ่ะ
สวยมาก
สวยจริง
ก็
ช่วยจัง
เท่เท่ วันนี้ถ้าไปซื้อเนี่ยหลายหลายร้อยแล้วเนี่ย
ต้อง ได้อยู่
อืม
หมวกรุ่นเนี่ย
แต่ถ้าเป็นอันนี้ทหารเขามาขายตามอันนี้มันคนจะเนื้อผ้ากันอ่ะเป็นเนื้อ
อืม
อืม
ผ้ากันอันนี้คือเราซื้อในค่าย
อืมก็ราคาก็ ถูกหน่อยใช่ไหมอืมอืม
ราคามันก็จะถูกหน่อยเพราะว่าเรา ถ้าในค่ายทหารถ้าเราเอามาขายตามหมู่บ้านมันจะแพงเพราะว่า
อื ม
มันใช้ระยะการเดินทางค่าน้ำมันเขาก็คิดเพิ่มเนี่ย
ใช่ มันก็จะเพิ่มราคาขึ้นมา
แล้วถ้าแก่นฝางนะถ้าต้มแล้วก็เอามาใส่กับน้ำร้อนคือหอมมากนะมันจะได้กลิ่นหอมมากเลย
อืม
ใช่ มันจะมีพุ่มสมุนไพรในป่าเนี่ยมันมีเยอะมากแต่ว่า
ใช่เยอะ แต่เรารู้ไหมแค่นั้นแหละ
เราไม่กล้าอธิบายไง
ใช่
อืม
เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยกะเหรี่ยงกับคนไทย มันใช้งานคนละอย่างกันเลยนะ
ใช่
อืม
ไอ้นี่อย่าสมมุติว่าไอ้ใบที่ว่าถอนพิษ
อืม
ในร่างกายที่ว่าคนในเมืองเนี่ยน่าจะกินเยอะๆนะ
อืม
มันได้กลิ่นควันไฟควันรถอะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ
อืม
โอ้
แต่เราอธิบายเดี๋ยวมันไม่ตรงกับ
ใช่ไม่
ไอ้อย่าสมมติว่ามันรู้เลยว่ายาตัวนี้จะรักษานี่นี่นี่แต่ว่าพอเวลาเขาไปจับกระแสเลือดอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็วิเคราะห์ผิดเป็นมะเร็งกลายเป็นมาลาเรียอย่างเงี้ย
เอาแล้วเราไปแตะมันนะไม่เอานะงื้อไม่เอานะ
<laughs> แต่ก็ตบพูดเด็กๆเนี่ยเวลาเราไปค่ายไปอะไรวะเขาก็จะจับกระแสเลือดอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังดู
ใช่ จับ เขาจับชีพจรนะมันจะมีชีพจรในตรงนี้
จับชีพจรเนี่ย เขาจะรู้นะว่าเป็น
อืม มีคลื่นไหม
ใช่
ฮะ
มีคลื่นไหมจ๊ะ
มีชีพจรก็คือ
นี่มันไม่รู้มึงอะนะเขาจับแต่เขาสัมผัสแล้วเขา
มีลมหายใจ
คือ
รู้ไง
อย่างเงี้ย
อืม
สมมตินาฬิกานี่ใช้งานได้อยู่ว่าจะเป็น
นี่เขาจับชีพจรเขาจับตรงนี้
ไม่รู้อะ
คลื่นเงี้ยที่เห็นออกข่าว
มันจะมี
ที่มันจัดนาฬิกาอย่างเงี้ยที่ใช้งานได้นะ
โอ้ยผม
นี่ไงเจนใจลองนี่ลองเจนใจลองจับ
ที่เราจับดูไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลยมีกระตุกกระตุกกับกระตุก
นี่ลองจับตัวเนี้ยมันจะมีชีพจร
อ๋อ
เนี่ยจับนี่เออ
อ๋อ
มันจะมีหัวใจเต้นอยู่
มันจะ อ๋อมันเชื่อมต่อกันเหรอ
ใช่
เชื่อมต่อกับตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็มีไอ้ตุ้มหม่องอยู่ตรงนี้
ชีพจร
ใช่ตรงนี้
อ๋อมันเชื่อมต่อกับหัวใจเหรอ
ใช่มันจะเชื่อมต่อก็คือเราสามารถจับได้ส่วนมากเขาจะจับตรงนี้กัน
อ๋อเชื่อมต่อกับหัว
เห็นเขาจะจับนะที่เขารักษาคนนะ
เนี่ยมันยุบมุบมุบอยู่นะ
เขาจะจับตัวนี้ทีหนึ่งแล้วก็จับนี่ตัวคอนี่แล้วก็
ใช่
อืม
จับตัวต้อคอที่ไหนไม่รู้ พอเป็นมาลาเรียมันก็ จะอีกแบบหนึ่งแล้วมั้งสำหรับเขาๆนะ <laughs> ถ้าเป็นเมเลมันก็
โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาพูดคุยกันตรงกระต๊อบอายุงเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศดีมากๆเลย
บรรยากาศดีมากครับผม
กาแฟก็อร่อยนะ
ใช่กาแฟอร่อย
แล้วก็หมวกของที่ มูเออาจารย์เอเนี่ยเอามาให้ผมกับอายุงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับนะถูกใจมากๆเยี่ยม
ถูกใจไหม
very good ดีๆมากเลยนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมวันนี้นะกาแฟหรือว่าขนมของเราในกระต๊อบแห่งนี้นะอร่อยมากๆเลย
ถูกใจมาก
แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายตรงนี้อีกนะเราอาจจะมานอนนะ
ใช่ครับ
ก็คลิปเราก็อาจจะจบลงเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราทั้ง3คนเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผม JN Chai อารมณ์ดีแล้วก็ อายุง
ยุงเดินลุยป่านะครับผม
แล้วก็
ผมหมูเอ๋พาเที่ยวนะครับ
โอเคถ้า3คนขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ
ับ
ผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามหมู่เอพาเที่ยวของเราด้วยนะครับแล้วก็
ครับผมยุงเดินลุยป่า
อายุงเดินลุยป่าด้วยนะครับไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ใช่ครับ ไป โอเค
Let's go บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย